เอาละครับยืนข้างกันนะ ไม่รู้ว่าใครจะเด่นใครจะรองนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมนะฮะทินทบัณฑิต อ่ะในคลิปนี้นะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากพี่คมนะฮะ ปอเจริญทรัพย์ นี่เลยครับจัด Sumitomo มาใหม่กิ๊บเลย ในรหัส HS 130-6 นั่นก็คือรุ่นที่ 6 นะครับ วิ่งงานปากบ่อผู้ชม อัดมาตรงนี้แหละครับ โอ้เห็นแล้วพริ้วเลยฮะ ถึงแม้หุ่นเขาจะเล็กกว่านะครับ แต่ว่าขีดความสามารถนี่ไม่ด้อยเลย มาดูครับนี่เป็นไงบ้างขุดเก่งเลยนะ <laughs> สุดจัดเหมือนกันครับผู้ชม เมื่อกี้มีโอกาสคุยกับเถ้าแก่นะฮะบอกว่าน้ำมันก็อยู่ในประมาณสัก 2,000 บาทฮะต่อวันครับ วันหนึ่งวิ่งงานได้ประมาณ200เที่ยว200บวกเลยนะ แบบนี้ฮะ แทบจะไม่มีหยุดเลย95แรงม้านะครับใช้เครื่องยนต์ของ Isuzu แบบ4สูบคอมเรลเทอร์โบครับ จับคู่มากับปั๊มคาวาซากิ K7V นี่ พี่คมบอกว่านี่คือตัวแรงของทีมนะ กระบะยาวครับ แต่ว่าจุเท่ากัน มารับชมอีกคันหนึ่งของเขานี่ใจถึงอยู่แล้วครับวิ่งงานปากบ่อสบายๆ โอ้ไม่น่าเชื่อครับ เล่นกับดานเล่นกับหินลูกลังนะฮะ ลึกเข้าไปยิ่งดานครับข้างหลังนั้นเป็นตัวโคมัสุ 210 M0 ตัวท็อปนะครับ แม่จะบอกว่าชกข้ามรุ่นเลย3โหมดนะครับโหมดกำลังเขาสำหรับตัว Sumitomo เริ่มจากโหมด A ครับนั่นก็คือโหมดออโต้ ตัวนี้เจอดินอ่อนครับรอบนี้ ลดลงอัตโนมัติเจอดินแข็งรอบเร่งอัตโนมัติครับ แล้วก็ขยับโหมดต่อไปฮะ จะเป็นโหมด H นั่นก็คือ Heavy Duty ครับ คนขับครับใช้เป็นโหมดนี้อยู่ โหมดสุดท้ายก็คือโหมด SP นั่นก็คือ Super Power ครับ แหมถามกันแล้วครับในบ่อนี้ยังไม่ถึงโหมด SP นะ Super Power ยังไม่ได้ออกรอบนะ ใช้แค่โหมด H แหม่ <laughs> คล่องครับคล่อง1-2นะครับ ความเร็วเขา คันนี้ไป2บุ้งกีครับ ส่วนข้างหลังครับ ยังอยู่ที่1ฮะ เอา หรือว่าคล่องตัวดีครับกับราคาค่าตัวที่แจ้งจะจำหน่ายนะฮะอยู่ที่ 2.9 ล้านครับ ชิ้นส่วนนะครับถูกนำเข้ามาจากฝั่งของญี่ปุ่นนะฮะจัดส่งไปยังที่ อินโดนีเซียนั่นคือฐานการผลิตของเขา เกือบแล้วครับเกือบได้เข้าไทยแล้ว SUMITOMO ไทยเกือบได้เป็นฐานการผลิตนะ ส่วนโคมัสุครับฐานการผลิต โรงงานอยู่ที่เมืองไทยนะฮะชิ้นส่วนนำเข้ามาเหมือนกัน แหม่ถือว่าคล่องตัวดีครับเถ้าแก่นี้ชอบเลย มุงกี 0.6 นะครับช่วงล่างเป็นแบบ 7/1 สิ่งที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของความเร็ว และก็ความประหยัดนะครับ แรงนี่หายห่วงเลยครับเป็นบทพิสูจน์ นี่คือฝีมือของเขาหมดนะฮะ แบ่งกันครึ่งซี่ครับในบ่อนี้ M0 ครับเอาซีกด้านนู้นครับส่วน SUMITOMO ดึงซีกด้านนี้มาหมดเลย ความลึกระดับนี้ฮะ ตั้งเป้าว่าพรุ่งนี้เก็บขอบน่าจะจบงานพอดี เอาถ้าเกิดว่าพี่น้องนะฮะสนใจนะครับอยากจะซื้อดินขายดิน อยากจะจ้างงานนะครับขุดบ่อถมที่ลองปรึกษาดูได้ครับ พี่คมเขาบอกว่ามีราคาให้ไม่แพงฮะ ราคานี้คุยแบบพี่น้อง จัดมา2ตัว2คันแล้วนะครับ ถือว่าตัดสินใจไม่ผิดฮะ ที่หันมาเล่นค่ายของ SUMITOMO จัดจำหน่ายในบ้านเราก็จะเป็นลีดเวย์นะครับ โอ้ <laughs> แม่ พริ้วเลยครับ 2-4 ฮะอีสุ แม่รถมาไม่ขาดสายครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นการทำงานของรถขุดนะครับในแบรนด์ของ Sumitomo กับรุ่น 130 ไปเรื่อยนะครับในคลิปของเรา จะได้เห็นหน้างานแต่ละที่นะครับมีความยากมีความง่ายไม่เหมือนกัน นั่นคือความซับซ้อนของเนื้องาน แม่ ผมชอบที่ความเร็วเขาเนี่ยแหละครับโอ้ เร็วจัด นี่แค่โหมด H นะครับคันเร่งยังไม่เต็มฮะ ถ้าไปเจอโหมด SP นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เร็วแรง เรียบร้อยครับในคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับ ในแบรนด์ของรถขุด Sumitomo นะฮะติดต่อที่ 088 686 1688 ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามกันลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย